บทที่5มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมักมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจะมัตเตหิพิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทสหิจะโลกะทาโตหิเทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะพิขุสังขจะอัตโขอ,อจ,จตุนัง สุทธาวาสกายิกานาังเทวนังเอตทะโหสะอายังโขภควาสเกสุวิหารติกับิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจัมเตหิพิกุสัเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทะวะตาเยผุยเยนะันิป,ปตตาหุนติภควันตังทัศนายะพิกุสังฆจจะยันนูณนะมยัมปิ เยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควัตโตสันติเกปเจกะคาถาพาเสยยามติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพาะวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเรยยะปะสาริตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุส เทเวสุอันตาราหิตาพระวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตา,ววตาพระวันตังอภิวาทเทตวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขอเอกาทเทว,วตาพระวะโตสันติเกอิมังขาทางอาภาสสิมหาสมโย ο, ปะวะ นัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรม,มะสมยงังทักขิตาเยวะอปร,ะราชิตะสังคันติอัตโขอปาร,ราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอาภาสิตตระพิคโวสมาทะหังสูงจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระถีวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขัน ปันทิตาติอัตโขอปะราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเฉตวาวะขี่ลังเฉตวาปะลีคังอินทะขี่ลังโอหัจจะมเนชาเตจะรันติสุธาวิมลราจกขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปะอปะราเทวตาภะคะวโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคาตาเสนะ เตมิสสันติอาปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขูอามันเตสิเยผุยเยนะพิขเวทัศสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะภิขูขสังฆะเยปิเตพิขเวอเหสุงอาติตะมัททานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเอเสุงเสยยะถาปิไมหังเอตัระหิเยปิเตพิคเวพวิสันติอนาคตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะประมาเยวะเทวตาสันนิปติตาพวิสันติ เสยยะถาปิไมหังเอตาระหิตอาจิกิสามิพิกเวเทวกายนานังนามามิกิตตายิสามิพิกเวเทวกายนานังนามามิทิเทศิส,สามิพิกเวเทวกายนานังนามามิตังสุนาถทะสาธุก,กังมณะสิกโรทะพาศิสมีติเอวัมพันเตติโขเตพิขูภคกขวโตว ปัจจัดโสสูุภคะวาเอตะทะโวจะสิโลกะมนุกัสสามิอัฏฐภุมมาตัทะสิตาเยสิตาคิริคัพรังปหิตตตาสมาหิตาปุถูสีหาวะสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุทธโนโอทาตะมะณสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลา ุิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละวัทเวตโตอามันตยิสัทถาสาวกะสาวกเกศสันระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตับปะมะกะลงสุตวาพุทธะศาส,าสนาเตสัมปาตุระหุญาณังอมะนุสานังทัศนัง อะเปเก,เกตสตตมัทคุงสหัสาสังอธสัตตริงสตังอะเอเกสหัสสานังอมนุษสานะมัทขุงสุงอะเปเกนันตะมัทคุงทิสาสัพพาพูดาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวักคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถา สาวเกสัสเนระเตเทวกาย,ยาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกโวเยโวหังกิตตะยิสามิคิราหิอนุปุปโผโสสัตตะสหัถะหัสาวะยักขาภุมมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสินโนโมทามานาภิกามุมพิกขุนังสมิติงวะนังชะสาหัสสาเหมะวะตายักขานันนันตะวานิโน อิทธ ah ah no. ิม so e ันโตชุติมันโตวันนวันโตยะัสิโนโมทะมานาอภิกรรมุนพิคูนางสมิติงวะนังสาตาคิราติสหัสายักขาณันตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะัสิโนโมทะมานาอภิกรรมุมพิคูนางสมิติงวะนังอิเจเตโร拉ะสหัสสายักขาณันตะวานิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตวันนวันโตยะัสิโนโมทะมานาอภิกรรมุมพิคูนางสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวานิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสสิโนโมุธามนาอภิกรรมุพิขูนางสมิติงวะนางกลุมพิโรราชคะหิโกเวปุลลัสะนิเวสนังผยโยนางสตะสะหัดสังยักขานังปยิรุประปาสติกุมพิโรราชคะฮิโก โสปาคะสมิติงวะนางปุริมันจะที่สั่งราชาทัตตารตโถปะสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตปิตัสสะพระหโวอินทานามามหาพลายอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสิโนโมทามานาอภิกรรมุภิขุนางสมิติงวะนางทักคีนันจะที่สังราชาวิรุณโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายศสิโสปุตตปิตัสสะพาหโวอินทนามามหาพลาอิทิมัโตชุติมันโตณวันโตยศสิโนโมธามานาภิกรรมุภิกขูนางสมิติงวะนังปัจฉิมัจจะที่สั่งราชาวิโรปโขปะสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายศสิโสปุตตปิตัสสะพาหโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวณวันโตยศสิโนโมธามานาภิกรรมุภิกขูนางสมิติงวะนัง อุตรัญจะที่สั่งราชากุเวโรตัปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายศศิโสปุตตปิตัสสะพาะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุดติมันโตวนวันโตยศส,สิโนโมทามนานาภิกามมุบิขุนางสมิติงวะนังปุริมะทิสังทัตตัรโถทักคิเนนะวิรุณหะโกปัจจิเมนะวิรูปะโขกุเวโรอ,อุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสา ทัทันละมานาอัตถังสุวะเนกป,ปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัยจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิตุจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโโจะกินนมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรรสุริยะวัชัสาเอเตจันเยจาราชโนคันทพภาสหราชุพิโมทมานาภิกามุมพิขูนางสมิติงวะนางอัฐาคูนา,นาสภาอานาคาเวสาลาสาหาตัดชากากรมพระรัตตลาอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอาคูนาคายาสิโน เอราวันโนมหานาโคโซโปาคะสมิติงวะนังเยนาคะราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธะจกขูเวหายะสาเตวนามัชชปัตตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตะทานาคะราชาณะมาสิ สุปันนาโตเขมะมะกาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุธทธังชิตาวัชิระหัตเถนะสม,มุทังอาสุราสิตาภาตาโรวาสะวัตเสเตอิทิมันโต,ตยัสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจปะปหารโทร นมุจีสหะสะตันจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาใส่สันในหิตวาพระลิงเสนังราหุพัททะมุปาขมูงสมโยธานิพัทันเตพิขูนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสมโมจะยะส,ะส,สหะ เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายยสสิโนทเสเตสัถสถากายาสัพเพนน,น,นันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนว,วันโตยยสสิโนโมทามานาอภิกรรมุมพิขุนางสมิติงวะนางเวนทูจะเทวาสหะลีจะอสะสมาจะทุเวยมาจันทัศสูปะนิสาเทวาจันทัมาคูปุรักขิตาสุริยัสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคู ปุรกคิตานักขัตตานิปุรกคิตวาอาคูมันทะพระลาหากาวะสูนังวาสโวเสตโถสักโกปาขะปูรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุมพิกขูนางสมิตติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวา ฉะมัคิสิขาิวะอริทกาจะรโรชาจะอุมมาปุพะนิพาสิโนโวรุณาสหธรรมมาจัจจุตาจะอนเนชากาสูเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสะวะสเนสิโนทะเสเตทัสถา,ายกายาสัพเพนันตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสิโนโมทะมานาอภิกกรรมุภิคูนางสมิติงหะนาง สมานามหาสมานา,ามนุษย์สาวิสุตตมากิขาดปทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาัถาคูหรยโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาเยสัสิโนทะเสเตทัสทากาย,ยาสัพเพมานตตะวานิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตเยสัสิโนโมทะมานาอภิกามูภิกขูนางสัมมิติงวะนัง สุก,กากรุมหาอารุณาอาคูเวขนณะสาสหะโอทาตะไขายะหาปามโมกขาอาคูเทวาวิจักขนาทัศธามัตาหาระคาชามิสกาจะยัตส,สิโนธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัตสติทเสเตเทัศธากายาสัพเพนานตาวนิโน อทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยาส,สัสินโนโมทามานาอภิกรรมุงพิกูนังสม,มิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากัถกาจะยาสัสิโนลัมพิตะกาลามะเศรษฐาชตินามาจะอาสวานิมานารตนิมานาร,นนมมานารติโนอาคูอัถาคูพระนิม,มิตาทเสตเตทัสทากายาสัพเพนันตะวานิโนอีที่มันโตชุดติมันโตนนวันโตยาสัสิโน โมทะมานาอาภิกรรมุมพิคูนังสมิติงวะนังสัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนนานตาตวนิโนนามันนะวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสะหาปะปวุฒะชาติมัคคีลังโอขะตินนะมะนาสวังทักเขโมขะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะสะนังกุมาโรติโสจะโสปาขะสมิติงวะนังสหัสะพรหมโลกานังมหาพรหมมาพิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสิโสทะเสษทะอิสราอาคูปัจเจกะวะสะวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัสเพเอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมาราเสนาอภิกรรมมิปัสสะกันหัสะมันทียงทังเทเอทะคันหัตถะพันทะราเคนะพันธะมัตถวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปยสิอเปสยิปะนินาตละมาหัจจะสา สรังกัตวานะเพระวังยะถาปวุจกโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโสปันจุทาวติสังกุโวอาสะยังวะเสตันจะสัพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักคุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกศัสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถพิกโวเตจะอาตับะมะกรุงสุตวาพุทธะศาสนังวีระตะวิตราราเหเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพยาตีตายะจสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ